เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับผมว่ากล้องตัวไหนเหมาะกับใครนะครับจะได้เอาไปเลือกซื้อกันได้ถูกนะครับผมเพราะว่าผมไปลองใช้งานเจ้ากล้องสองตัวนี้มาแล้วนะครับผมทั้งไปเที่ยวทั้งไปถ่ายรูปจริงจังนะครับผมเอาไปลุยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่กล้องทั้งสองอย่างนี้ทำได้เหมือนกันก่อนนะครับผมยกระบบที่น่าสนใจของทั้งสองกล้องนี้มาพูดให้ฟังกันครับแล้วมันมีอะไรที่กล้องรุ่นแล้วๆที่ผ่านมาทำไม่ได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับกล้องทั้งสองตัวนี้นะครับมีระบบโฟกัสที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ระบบโฟกัส Dual Pixel CMOS เอ เอฟ สอง นะครับซึ่งเป็นระบบโฟกัสเดียวกันกับที่ใช้ในกล้องรุ่นพี่อย่าง Canon EOS R สาม เลยนะครับเป็นตัวท็อปของกล้อง Canon ตอนนี้เลยสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะโฟกัสตาคนตาสัตว์หรือว่ารถก็ทำได้นะครับและคนนะครับถึงแม้ว่าจะใส่แมสก็ยังหาใบหน้าเจอนะครับอันนี้คือผมลองใช้มาแล้วคือดีงามจริงๆเลยยังไงก็หาเจอโฟกัสได้แน่นอนโดยเฉพาะโฟกัสสัตว์นี่คือประทับใจมากๆครับมันไม่ได้ถ่ายได้แค่ตาหมาตาแมวนะครับผมลองเอาไปถ่ายมาหมดแล้วพวกสัตว์แปลกๆอย่างเช่นหนูตะเภาหรือว่าปลานะครับปลานี่คืออยู่ในตู้นะครับสามารถที่จะโฟกัสตาได้ครับสบายๆเลยเรียกได้ว่าสัตว์ชนิดไหนก็โฟกัสเอาอยู่ครับระบบโฟกัสของสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าไว้ใจได้มากๆแล้วข้อต่อมานะครับผมกล้องทั้งสองตัวนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบไม่จำกัดเวลาครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะฮะซึ่งตัวแรกที่ทำได้นะครับก็คือ Canon EOS R สาม นะครับแล้วต่อมาก็เป็น Canon EOS อาร์ ห้า ซี นะครับและในตอนนี้นะครับผมกล้องระดับกลางๆเนี่ยเจ้า EOS R เจ็ด แล้วก็ EOS R สิบ ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบไม่จำกัดเวลาได้แล้วครับเป็นตัวที่สามที่สี่สำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอยาวๆเช่นงานสัมภาษณ์อะไรแบบนี้นะครับบอกเลยว่าหายห่วงและข้อต่อมานะครับกล้องทั้งสองยังสามารถถ่ายวิดีโอ slow motion แบบ Full เอช ดี นะครับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยนะพร้อม auto focus ด้วยนะครับเอาไว้ถ่ายวิดีโอ slow slow สวยๆได้เลยแล้วก็กล้องทั้งสองตัวนี้นะครับผมมีการตั้งค่าการใช้งานในโหมดภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยแยกออกจากกันแล้วนะฮะถูกใจสายไฮบริดที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับกล้องสองตัวนี้นะครับมาพร้อม Hot shoe แบบใหม่ครับซึ่งเจ้า Hot shoe แบบใหม่ของ Canon นี้นะครับจะเอาไว้ต่อกับพวกอุปกรณ์ในอนาคตนะครับยกตัวอย่างเช่นไมโครโฟนนะครับถ้าเกิดว่าเราต่อกับไมค์ที่มีขั้วเชื่อมต่อตรงนี้นะครับก็จะทำให้เรานะครับไม่ต้องต่อเสียบสายไมค์ให้วุ่นวายเลยบอกเลยว่าอุปกรณ์นี้ในอนาคตเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยครับและสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าพอมันเปลี่ยน Hot shoe เป็นแบบใหม่แล้วเนี่ยพวกแฟลชเก่าๆเนี่ยที่มันเป็นขั้วแบบเดิมเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะผมก็ไปทดสอบมาให้แล้วนะครับคือใช้ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นในค่ายหรือว่านอกค่ายนะขอแค่มันเป็นเมาส์ Canon นะครับผมลองเสียบมาแล้วคือผมมีแฟลช Godox วี วัน ของ Canon อยู่นะครับผมลองเอามาเสียบกับเจ้า R เจ็ด แล้วก็ R สิบ นะครับยิงแฟลชออกปกติวัดแสงได้นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์อะไรมาแปลงให้วุ่นวายครับสามารถได้งานใช้งานได้ขนาดนอกค่ายอ่ะแต่เป็นเมาส์ Canon อ่ะยังใช้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นในค่ายที่เป็นเมาส์ Canon เนี่ยผมมั่นใจว่าใช้ได้แน่นอนอ๋อแล้วก็กล้องทั้งสองตัวนี้นะครับผมมาพร้อมเลนส์ kit ใหม่สองตัวนะครับซึ่งเป็นเลนส์ในตระกูล อาร์ เอฟ เอส ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกนะครับก็คือเจ้า อาร์ เอฟ เอส สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอฟ สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม ไอ เอส เอส ที เอ็ม นะครับเป็นเลนส์ kit ที่มีการสั่นช่วงซูมยาวมากๆเลยครับกว้างสุดเนี่ยคือระยะ สิบแปด นะครับส่วนบิดไกลสุดเนี่ยครับจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับถ้าตีเป็น full frame ก็จะประมาณ สองร้อย กว่ามิลลิเมตรเลยนะฮะแล้วยังอยู่ในรูปร่างที่เล็กเบาแค่นี้เองครับถ้าเกิดว่าใคร เคยมีเลนส์ ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่านี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นเลนส์ full frame ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์ kit ของทั้งเจ้า EOS R10 นะครับแล้วก็ R7 เลย ผมลองเอาเลนส์ตัวนี้นะครับไปเที่ยวนะครับหนึ่งตัวคู่กับเลนส์ละลายหลังอีก หนึ่ง ตัวนะครับไปเที่ยวเกาะล้านมานะครับบอกเลยว่าความคมของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับถ่ายรูปลงโซเชียลลง story หรือว่าวิดีโอทั่วไปเนี่ยเหลือๆเลยครับแล้วการสั่นนะครับทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่าในตัวเลนส์ก็มีการสั่นนะครับแล้วในกล้องของเจ้า EOS R7 นี้นะครับก็มีการสั่นใน body ด้วยนะครับแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้า EOS R10 ที่ไม่มีการสั่นใน body นะครับแต่เขามีการสั่นดิจิตอลมาให้นะครับผมก็ได้ทดลองเปิดการสั่นดิจิตอลแล้วก็ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับเปิดลองถ่าย vlog ดูนะครับก็พบว่าการสั่นอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจเลยครับสามารถที่จะใช้ถ่าย vlog มือเปล่าๆโดยที่เราไม่ต้องใส่ gimbal ได้ครับแต่ว่าก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ถึงกับรองรับการวิ่ง แต่ว่าถ้าเดินไปเดินมาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ถึงกับเวียนหัวครับถือว่าน่าพอใจ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ อาร์ เอฟ เอส สิบแปด สี่สิบห้า นะครับ เอฟ สี่จุดห้า ถึง หกจุดสาม ไอ เอส เอส ที เอ็ม นะครับอันนี้เป็นเลนส์ kit ของเจ้า EOS R10 เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใครซื้อเจ้า EOS R10 นี้นะครับก็จะได้เลนส์ kit ตัวนี้ติดกับกล้องไปแน่นอนนะครับตัวนี้ก็มีการสั่นใน body เช่นกัน ช่วงซูมอาจจะสั้นกว่านะครับ F อาจจะสตาร์ทที่ สี่จุดห้า แต่ว่าดูขนาดของมันสิครับ เล็กมาก ๆ เลยนะ เมื่อประกบกับเจ้า EOS R10 ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ คือเลนส์เบามาก ๆ เลย เหมาะสำหรับใครที่จะซื้อเจ้ากล้องตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปถ่ายตัวเอง เอาไปถ่ายวิดีโอเริ่มต้นในการทำคอนเทนต์ต่าง ๆ ครับ แล้วผมก็ทดลองนะครับใช้เจ้าเลนส์ตัวนี้บวกกับการสั่นดิจิตอลในกล้อง EOS R10 นะครับ ลองทดสอบถ่าย vlog มาแล้วนะครับ อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจถึงแม้ว่าจะไม่มีการสั่นใน body นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขามีการสั่นดิจิตอลที่ดีงาม แล้วก็มีการสั่นในเลนส์ด้วยนะครับ เมื่อเขาทำงานร่วมกันเนี่ย ก็ได้ภาพที่นิ่งพอสมควรครับ ต้องบอกเลยว่าอาจจะยังรองรับการวิ่งไม่ได้ขนาดนั้น แต่บอกเลยว่าถ้าแค่แบบยืนเฉยๆ หรือว่าเดินพูดเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลือเฟือครับไม่เวียนหัวเอาละครับผมรู้สิ่งที่เหมือนกันของเจ้า สอง กล้องนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาถึงเวลา fight กันแล้วครับว่า สอง กล้องนี้นะครับมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แล้วคุณควรจะตัดสินใจซื้ออะไรดี มาเริ่มต้นที่กล้อง EOS R7 กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่รับมือได้ทุกสถานการณ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นงานยากแค่ไหนนะครับเป็นกล้อง high speed ความเร็วสูง ทั้งในงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลย โดยจุดเด่นหลักๆของเขานะครับก็คือข้อแรกเลย เขาสามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ ได้แบบไม่ crop เลยนะฮะแถมยังมี Canon Log สาม อยู่ในกล้องนี้อีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการฟังก์ชันนี้นะคุณก็ต้องมาซื้อเจ้า EOS R7 ตัวนี้ครับแถมยังมีการสั่นใน body ด้วยนะครับช่วยลดการสั่นไหวของภาพแล้วก็วิดีโอนะครับทำให้คุณสามารถได้ภาพได้วิดีโอแม้ในสถานการณ์ยากๆ อย่างเช่นแสงน้อยนะฮะและเขายังมีนี่ครับผมช่องใส่การ์ดสองสล็อตนะครับรองรับการ์ดได้สูงสุดถึง ยู เอช เอส สอง เลยนะฮะสำหรับมืออาชีพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับมี สอง การ์ดเนี่ยมั่นใจได้เสมอครับแถมเขายังถ่ายรัวในโหมด Electronic Shutter เนี่ยได้สูงสุดถึง สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเลยนะครับเท่ากับกล้องรุ่นใหญ่อย่าง Canon EOS R3 เลยครับเหมาะสำหรับถ่ายสิ่งที่มีการเคลื่อนที่เร็วมากๆนะครับที่เราต้องการจะจับภาพได้ทุกช่วงเวลาเลย พูดถึงการถ่ายรัวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงชัตเตอร์กันหน่อยดีกว่าครับ เห็นไหมครับว่ารัวมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเสียงชัตเตอร์จำลองนะครับ มันถ่ายรัวได้ถึง สามสิบ เฟรมต่อวิเลยนะครับ ทีนี้มาฟังเสียง mechanic shutter บ้างครับ อ่า mechanic shutter นะครับ จะถ่ายได้สูงสุดถึง สิบห้า เฟรมต่อวินาทีครับ บอกเลยว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยก็เอาอยู่แน่นอน และ speed shutter ในโหมด mechanic นะครับสามารถตั้งได้สูงสุดถึง หนึ่งต่อ แปดพัน วินาทีเลยนะฮะทำให้เราสามารถที่จะลดแสงได้มากขึ้นนะครับเวลาที่เราใช้เลนส์ f น้อยๆ พวก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง อะไรแบบนี้ แถมความละเอียดกล้องนะครับยังให้มาสูงสุดถึง สามสิบสองจุดห้า ล้านนะครับเหมาะสำหรับใครที่อยากจะได้ภาพที่เอาไป crop ได้อ่าหรือว่าจะเอาไปปริ้นใหญ่ได้มากขึ้นนะครับก็สะดวกสบายครับและเขายังใช้แบตเตอรี่ แอล พี อี หก เอ็น เอช นะครับผมเป็นแบตเตอรี่รุ่นเดียวกับที่ใช้ในรุ่นพี่อย่าง Canon EOS อาร์ ห้า แล้วก็ EOS อาร์ หก เลยครับนี่นะครับเป็นแบตของ Canon ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเขามีการอัปเกรดนะครับเป็น เอ็น เอช ขึ้นมาอีกนะครับ เพิ่มประจุแล้วก็เพิ่มการจ่ายไฟครับ สามารถใช้ถ่ายได้ทั้งวันนะ ผมเคยเอาไปถ่าย vlog ท่องเที่ยวเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งวันเนี่ยแบตไม่หมดนะครับ แต่ก็มีการถ่ายๆปิดๆนะครับ ก็จะแบตเนี่ยเหลือเฟือมากๆครับ อึดสุดๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันเลยนะครับ ก็คือปุ่มเปิดปิดนี่นะครับที่มาอยู่ฝั่งมือขวาแล้วนะครับทำให้เราสามารถที่จะเปิดปิดกล้องได้เร็วมากๆเลย แล้วยิ่งใน Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้นะครับเป็นระบบแบบว่าเปิดกล้องแล้วก็วิดีโอได้เลยครับ เช่นถ้าเปิดกรึกแรกนะครับ เปิดไปที่ on ตรงนี้ เราจะเปิดเป็นโหมดกล้องนะครับ แล้วถ้าเราบิดไปอีกหนึ่งกรึกนะครับผมตรงนี้ก็จะกลายเป็นโหมดวิดีโอทันทีเลยครับ แถมการตั้งค่าก็แยกกันด้วย ผมลองเอาไปใช้ทั้ง สอง กล้องมาแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า EOS R สิบ นี่นะครับผมปุ่มเปิดปิดเนี่ยก็อยู่ฝั่งขวามือเหมือนกัน แต่ว่าโหมดวิดีโอของเขาเนี่ยจะต้องบิด dial ตรงนี้นะครับ หลายคลิกเลยทีเดียวนะกว่าจะไปถึงโหมดวิดีโอ ก็ตัวนี้ส่งผลเหมือนกันนะ ในการที่จะถ่ายวิดีโอแบบกระทันหัน ซึ่งพอผมกลับมาจากท่องเที่ยวแล้วนะผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยใช้วิดีโอเนี่ยในกล้อง EOS R เจ็ด เนี่ยมากกว่า EOS R สิบ เนี่ยเยอะเลยครับ เพราะว่าการที่มันบิดคลิกเดียวแล้วเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอทันทีเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอยากถ่ายวิดีโอมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกดปุ่มอัดวิดีโอได้ทันทีเลย แต่ว่าใน EOS R สิบ นะครับเมื่อเรากดปุ่มอัดวิดีโอมันจะกลายเป็นวิดีโอ auto ครับ ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่สะดวกนะครับ บางทีเราอยากจะล็อกค่า F ค่า Speed Shutter บางอย่างนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังสะดวกไม่มาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาเจ้า EOS R เจ็ด ตัวนี้ครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Canon EOS R เจ็ด นะครับ ก็คือ Dial ด้านหลังนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับจะอยู่รอบจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย dial ด้านหลังตรงนี้นะครับมันจะเป็น dial ที่อยู่ตรงนิ้วโป้งตรงนี้นะครับในกล้อง EOS R หก ของผมนะครับหรือว่าอาจจะเป็น dial ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตัวรอบจอยสติ๊กตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าบิดได้ง่ายครับผมแล้วก็ไม่ลั่นไปโดนครับเพราะว่าปกติแล้วตำแหน่งนิ้วโป้งอ่ะเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไม่ค่อยเลื่อนไปโดนตรงนี้เท่าไหร่และถ้าเกิดว่าอยากจะปรับการตั้งค่าเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยับนิ้วมาตรงนี้ได้ครับเรียกได้ว่าเอา dial มาไว้ตรงนี้เนี่ยสำหรับผมนะครับถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว และก็เจ้ากล้อง EOS R เจ็ด นะครับยังมาพร้อมกับระบบใหม่นะครับที่เรียกว่า Auto Leveling นะครับคือกล้องนะครับเขามีการสั่นอยู่ในตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับเขาจะทำการขยับเซ็นเซอร์ให้ครับเวลาที่เราถ่ายเอียงไปนิดนึงนะครับซึ่งเขาบอกว่าสามารถที่จะถ่ายเอียงได้ประมาณ ห้าถึงสิบ องศานะครับกล้องจะทำการแก้ไขให้ตรงให้เองนะครับถ้าผมถือกล้องเอียงๆเนี่ยนะครับผมนิดเดียวนะครับเซ็นเซอร์เขาจะขยับเห็นไหมฮะเขาจะพยายามทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยตรงอยู่ตลอดเวลานะครับก็ได้ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ องศานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบถ่ายเอียงบ่อยๆ อย่างเช่นผมนี่นะฮะ การที่กล้องเขาแก้มาให้เลยเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับ แล้วระบบนี้นะครับก็มีในกล้อง EOS R เจ็ด นะครับเป็นตัวแรกเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เจ้า EOS R เจ็ด ทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็คือการที่เขาเอารูไมค์นะครับมาไว้บริเวณซ้ายบนตรงนี้นะครับ เวลาที่เรา flip จอมาแบบนี้นะครับแล้วเราหมุนจอเนี่ยเห็นไหมครับว่าจอมันจะไม่โดนไมค์ครับทำให้เราสามารถที่จะเสียบไมค์โดยที่เราไม่ต้องคอยหลบจอขยับนะครับในเจ้า EOS R สิบ เนี่ยตรงนี้มันจะอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งครับทำให้มีการติดขัดนิดหน่อย ก็เป็นเรื่องเล็กๆนะครับที่ทำมาได้ดีเลย แล้วนอกจากมีพอร์ตไมค์แล้วนะครับก็ยังมีพอร์ตหูฟังติดมาด้วยนะครับเรียกได้ว่ากล้องตัวนี้คือเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าใครจะเอาไปใช้ถ่ายวิดีโอนะครับที่ต้องการมีการมอนิเตอร์เสียงนะครับ EOS R เจ็ด ก็เปิดราคาแล้วนะครับผมที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัว body กล้องอย่างเดียวนะ ในส่วนของ body บวกเลนส์ kit นะครับ อาร์ เอฟ เอส สิบแปดร้อยห้าสิบ เอฟ สามจุดห้าถึงหกจุดสาม ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ต่อมาในส่วนของ EOS R สิบ นะครับน้องเล็กแต่ว่าสเปคเนี่ยไม่เล็กเลยนะฮะจะเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ไปจนถึงระดับกลางนะครับที่อยากได้กล้องสำรองที่ไว้ใจได้สักตัวหนึ่งเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับผมมีน้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดนะครับกว่า EOS R เจ็ด อีกแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งความสามารถในการโฟกัสที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเหมือนกันเลย เพราะว่าเขาใช้ชิปประมวลผลภาพแบบ Digic S นะครับทีนี้มาดูจุดเด่นของเจ้า EOS R สิบ กันครับผมข้อแรกนะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือนี่ครับผมนี่ครับแฟลชแบบ pop-up นะครับผมไม่ได้เห็นในกล้อง Canon มานานแล้วนะครับเพราะว่ากล้องรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เขาจะออกมาเป็นกล้อง full frame ระดับโปรนะครับซึ่งทุกคนก็มักจะใช้แฟลชหัวค้อนแยกกันอยู่แล้วนะทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะไม่ใส่แฟลช pop-up มาให้แล้วนะครับแต่ว่าใน EOS R สิบ เนี่ยถูกวางมาให้เป็นตำแหน่งสำหรับแบบว่ามือใหม่หรือว่าคนที่เริ่มต้นระดับกลางอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยเลือกที่จะใส่แฟลช pop-up แบบนี้กลับมาให้นั่นเองครับและจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือว่าราคาของเขานั่นเองสามารถที่จะจับต้องได้นะครับและจุดเด่นอย่างที่สองของเขานะครับก็คือราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขาถูกวางมาให้เป็นกล้องสำหรับมือใหม่นั่นเองโดยราคาของเขานะครับจะมีมาในชุด kit สองรุ่นนะครับชุด kit แรกนะครับผมเป็น body พร้อมเลนส์ อาร์ เอฟ เอส สิบแปด สี่สิบห้า ตัวนี้นะครับราคาเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับสเปคที่เขาให้มาในกล้องตัวนี้แล้วบอกเลยว่าถูกมากๆครับและอีกชุด kit หนึ่งนะครับผมกับเลนส์ สิบแปดร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทอ่าก็จะได้ช่วงซูมที่ยาวขึ้นมานะครับรับมือได้ทุกสถานการณ์มากขึ้นนั่นเองข้อดีต่อมาในงานวิดีโอนะครับเขาถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง สี่ เค หกสิบ เลยนะครับแต่ว่า สี่ เค หกสิบ ของเขานะครับจะมีการ crop ภาพเข้าไปนะครับแต่ว่า สี่ เค สามสิบ เนี่ยไม่ crop นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ สี่ เค สามสิบ แบบไม่ crop เนี่ยตัวนี้เอาอยู่เลยนะส่วน หนึ่งพันแปดสิบ คือทำได้สบายๆครับสูงสุดที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยถึงแม้ว่า สี่ เค หกสิบ จะ crop นะครับแต่ว่าในกล้อง rate ราคานี้นะครับให้ สี่ เค หกสิบ มาด้วยเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อต่อมานะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกล้องใน rate ราคาที่ประหยัดแล้วก็เข้าถึงได้นะครับแต่ความสามารถในการถ่ายรูปของเขานะครับยังรัวได้สูงสุดถึง สิบห้า เฟรมต่อวิเลยนะในโหมด mechanic เรียกได้ว่าเท่ารุ่นพี่เจ้า EOS R เจ็ด เลยอ่ะมาฟังเสียงชัตเตอร์กันสักหน่อยนะครับผมกับ สิบห้า เฟรมต่อวิครับผม อืมเรียกได้ว่ารัวสุดๆครับผมบอกเลยครับว่า body เนี่ยถึงจะเล็กเนี่ยแต่สเปคเนี่ยไม่เล็กเลยนะฮะต่อมานะครับในโหมด Electronic Shutter นะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง ยี่สิบสาม เฟรมต่อวิเลยนะครับเรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยนะครับในกล้อง rate ราคาเท่านี้เนี่ยมาฟังเสียงกันหน่อยครับ เสียงก็จะรัวแบบนี้เลยนะครับอันนี้แหละครับคือ ยี่สิบสาม เฟรมต่อวิก็คือสามารถถ่ายได้รัวแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับไม่พลาดในทุกสถานการณ์เช่นกันแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่ารูใส่ขาตั้งกล้องตรงนี้นะครับอยู่ค่อนข้างห่างจากฝาปิดกล้องนะครับคือกล้องรุ่นราคาถูกของ Canon นี้นะครับผมเขาจะเอาที่ใส่ Memory Card นะครับผมไว้ตรงที่ชาร์จแบตตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งพอเจ้าตัวรูขาตั้งกล้องเนี่ยอยู่ใกล้กับฝาปิดกล้องเนี่ยเวลาเราใส่ขาตั้งกล้องเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราเปิดฝากล้องไม่ได้แล้วก็เอาเมมออกมาเปลี่ยนไม่ได้ในกรณีที่เมมเต็มนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนแบตแต่ว่าตอนนี้เขาเอารูขาตั้งกล้องเนี่ยออกมาห่างจากตรงนี้มากพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกเพลทขาตั้งกล้องเล็กๆทั่วไปอย่างเช่น Arca Swiss เนี่ยผมลองแล้วนะครับผมไม่ติดนะครับสามารถที่จะเปิดฝากล้องออกมาเอาเมมออกเปลี่ยนแบตได้ปกติครับผมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ดีมากๆเลยอ่าหลังจากที่ทราบข้อแตกต่างของทั้งสองกล้องแล้วนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่ากล้องตัวไหนเหมาะกับใครบ้างเริ่มด้วยรุ่นพี่ของเขานะครับอย่างเจ้ากล้อง อี โอ เอส R7 ตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับใครที่อยากจะได้กล้องที่ตัวเดียวจบนะครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยมีระบบโฟกัสที่ไว้ใจได้นะครับผมความแม่นยำสูงแล้วก็ยังรวดเร็วอีกด้วยตัวกล้องเนี่ยสามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะยากสักแค่ไหนจะแสงน้อยมีการสั่นไหวกล้องตัวนี้ก็เอาอยู่ครับสามารถถ่ายอะไรที่รวดเร็วด้วยความเร็วในการรัวที่สูงมากๆนะครับอย่างเช่นการถ่ายนักกีฬาการถ่ายนกบินอะไรแบบนี้ต้องการใช้ความเร็วในการถ่ายที่สูงนะครับแถมยังเป็น เอ พี เอส ซี อีกด้วยซึ่งจะมีการคูณ crop factor เข้าไปอีก หนึ่งจุดหก ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปใกล้ถึงเป้าหมายได้มากขึ้นในระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับด้วยข้อดีตรงนี้นะครับทำให้กล้องตัวนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยในการที่จะถ่ายกีฬาถ่ายนกหรือเอาไปถ่ายอะไรก็ได้นะครับส่วนในงานวิดีโอนะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง สี่ เค หกสิบ เลยนะฮะซึ่งน่าจะเป็นความละเอียดมาตรฐานในอนาคตเร็วๆนี้แล้วเพราะว่าตอนนี้ความละเอียดมาตรฐานอาจจะยังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ อยู่แต่ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราก็น่าจะได้เห็น สี่ เค หกสิบ กันในเร็วๆนี้แล้วแหละครับถือว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าซื้อมาเนี่ยก็คือให้คุณเนี่ยใช้ไปได้อีกหลายปีเลยแหละครับและด้วยสเปคทั้งหมดนะครับที่กล้องตัวนี้ให้มานะเรียกได้ว่าน่าจะมีน้อยสถานการณ์มากๆเลยนะครับที่กล้องตัวนี้จะเอาไม่อยู่ต่อมาที่กล้องรุ่นน้องนะครับแต่สเปคอัดแน่นนะครับอย่างเจ้า อี โอ เอส R สิบ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากได้กล้องที่ไว้ใจได้สามารถทำงานพื้นฐานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอเช่นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่อยากจะได้กล้องเริ่มต้นสักตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นคนที่เริ่มสนใจในการถ่ายรูปนะครับก็สามารถที่จะจัดเจ้ากล้องตัวนี้ได้หรือแม้กระทั่งมืออาชีพนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้กล้องสำรองดีๆสักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเล็กเบาพกพาง่ายราคาก็ไม่แรงอีกด้วยนะครับก็จะสามารถใช้งานเจ้ากล้อง อี โอ เอส R สิบ เนี่ยได้เช่นกันด้วยระบบโฟกัสนะครับที่รวดเร็วมากๆเลยไม่เป็นรองกล้อง เอ พี เอส ซี ไหนในช่วงราคานี้เลยนะครับแถมยังเหมาะกับสายเซลฟี่ที่ชอบถ่ายตัวเองอีกด้วยนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับเมื่อคุณ พลิกจอมาด้านหน้าแบบนี้นะครับเขาจะมีปุ่มเซลฟี่ให้เราครับ หรือว่าเขาจะเรียกว่าปุ่ม Self Portrait Mode นะครับ ซึ่งมันจะสามารถปรับระดับหน้าเนียนได้ถึง ห้า ระดับเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับสาวๆที่จะอยากจะเซลฟี่และอยากจะหน้าเนียนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะสรุปจากประสบการณ์ใช้งานจริงขนาดนี้แล้วนะครับ ผมน่าจะเลือกกันถูกแล้วนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครจะจัดตัวไหนเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม แล้วถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวดีๆออกมาแบบนี้ให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย.